วันที่ 23 ค่ะ วันที่ 23 ของ The Magic อากาศมหัศจรรย์ อากาศมหัศจรรย์ที่คุณหายใจเข้าไปวันนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันไปถึงการ gratitude อากาศหรือว่าสุขภาพดีๆของเราแล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกวันค่ะ ที่เราจะ สำนึกรู้คุณหรือรู้สึกดีๆกับอากาศที่เราหายใจเข้าไปกันนะ ย้อนไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนค่ะ ถ้ามีใครบอก คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเนาะ ถ้าสมมติว่ามีใครมาบอกว่าให้สำนึกรู้คุณอากาศเนาะ เราคงจะรู้สึกประหลาดเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบครูท่าทางจะบ้าแน่เลย หรือว่าจิตไม่ปกติ แต่ว่าอย่างตัวคุณลอนด้าเบิร์นเองเนาะ เล่าว่าพอเขาได้สำนึกรู้คุณหรือ gratitude รู้สึกดี หรือทำภารกิจ The Magic มาตลอดเนี่ย กับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่เคยใส่ใจ สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทันที เพราะฉะนั้นนะคะ เราอาจจะกลายเป็นคนเสียสติหรือว่าคนบ้าในสายตาคนอื่นเนาะ แต่เรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิตเรา อันนี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องดีถูกไหมคะ ถ้าเรารู้สึกดีๆกับสภาพแวดล้อมของเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศแสงแดดที่เราใช้ชีวิตอยู่นะคะ อย่างช่วงโควิดแบบนี้เนาะ เราจะได้รู้สึกดีมากๆเลยว่าโห อากาศที่เราอยู่ ธรรมชาติที่เราเป็น หรือว่าสภาพแวดล้อมในรอบๆตัวเราที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราได้ใช้ชีวิตช้าลงแล้วมองเห็นมันเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกโชคดีมากๆเลยนะ แล้วเราก็จะเห็นมองเห็นโลกใบที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เห็นระบบสุริยะจักรวาล เห็นพระอาทิตย์ เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวมากขึ้นนั่นเอง อากาศที่เราหายใจเข้าไปค่ะ มันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรือเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ เมื่อเรานึกถึงสิ่งมากมายที่เกิดขึ้นนี้เนาะ ที่เกิดคืออากาศเนี่ยมันไม่ได้เกิดด้วยแบบอยู่ดีปุ๊บปับขึ้นมาเลยเนาะ มันเป็นการรวมตัวกันของธาตุเล็กๆหลายอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็กลายมาเป็นอากาศที่เราหายใจเข้าไป แล้วพอเราหายใจเข้าไปเนี่ย อากาศก็ทำให้เรามีชีวิตเนาะ ได้ชุ่มชื่นหัวใจรู้สึกดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราขาดน้ำขาดอาหารเนาะ เราอาจจะอยู่ได้ เป็นหลักวันหลักสัปดาห์ แต่ถ้าเราขาดอากาศเนี่ยค่ะ เราอาจจะอยู่ได้ในระดับนาทีเลยนะ เพราะฉะนั้นควรอย่างยิ่งเนาะที่เราจะรู้สึกดี รู้สึกมีความสุขกับอากาศที่เราหายใจเข้าไป เราหายใจครั้งหนึ่งแล้วก็อาหารครั้งต่อไป แล้วเราก็หายใจครั้งต่อไปทันที เราไม่เคยนึกเลยค่ะว่าเรามีอากาศที่หายใจอยู่เนี่ยมันดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ชวนให้หยุดนึกถึงอากาศอันยอดเยี่ยมที่เราหายใจเข้าไปค่ะ ลองทำแบบนี้นะคะ ลองสูดหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เยี่ยมมากค่ะ ลองสูดหายใจเข้าออกสัก5ครั้งนะ แล้วก็นึกถึงความรู้สึกดีๆ โฟกัสไปที่ลมหายใจเนาะ ความรู้สึกดีๆเหล่านั้น อากาศที่หายใจเข้าไปเนาะ การเปลี่ยนแปลงในร่างกายความสดชื่น ความชุ่มชื่นหัวใจที่อากาศเหล่านั้นนำพามาให้กับร่างกายของเรา เมื่ออากาศเข้าไปค่ะ มันได้ทำการเข้าไปที่ระบบทางเดินหายใจเนาะเข้าไปที่ปอด ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนเนาะแล้วก็ช่วยให้ระบบสูบฉีดเลือดของเราดียิ่งขึ้น รวมถึงส่งให้สมองหรือออกซิเจนในร่างกายทำงานได้อย่างเป็นปกติ มันงดงามมากๆเลยถูกไหมคะ และหลังจากนั้นค่ะลองขอบคุณกล่าวคำขอบคุณอากาศมหัศจรรย์ที่ฉันหายใจเข้าไป จะดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเราลองออกไปเดินในสวนหรือทำภารกิจนี้นอกบ้าน เพื่อเราจะได้ซาบซึ้งถึงอากาศยอดเยี่ยมอันสดชื่นอย่างแท้จริง แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ค่อยทำในบ้านนะ เราอาจจะหลับตาหายใจเข้าออกหรือลืมตาก็ได้ทำขณะที่เราเดิน รอคิวซื้อของ ลองตั้งใจค่ะ รู้สึกถึงความรู้สึกของอากาศที่เข้าออกในร่างกาย หายใจแบบที่หายใจปกตินี่แหละ เพราะปฏิบัติการนี้ค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับการหายใจโดยตรงนะ แต่มันคือการที่เรารู้สึกดี gratitude อากาศที่เราหายใจไปต่างหาก ลองหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วก็กล่าวคำขอบคุณนึกถึงความรู้สึกดีๆที่หมิวบอกไปเนาะ คำโบราณกล่าวไว้ว่าค่ะ เมื่อคนคนหนึ่งขึ้นถึงจุดที่สำนึกรู้คุณอากาศที่หายใจเข้าไปได้อย่างลึกซึ้ง การสำนึกรู้คุณของเขาจะไปถึงระดับใหม่ของพลัง ระดับใหม่ของพลัง แล้วเขาจะกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอันแท้จริง สามารถเปลี่ยนทุกภาคส่วนของชีวิตให้เป็นทองโดยไม่ต้องพยายามสิ่งใด นี่คือวันนี้ค่ะลองหายใจเข้าออกเนาะแล้วก็นึกถึงความรู้สึกดีๆ ที่อากาศเหล่านั้น ทำให้กับเราเนาะอยากให้ลองสัก5ช่วงเวลาในวันนี้ค่ะ ช่วงเวลาละ5ครั้งเนาะแค่หายใจ แล้วก็มีความรู้สึกดีขอบคุณกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ และนี่ก็คือภารกิจอากาศมหัศจรรย์ที่เราหายใจเข้าไปของวันนี้ค่ะ สรุป to do list ในวันนี้เหมือนเดิมค่ะ อย่างแรกนะคะ list สิ่งดีๆ 10 อย่างที่เรารู้สึกดีรู้สึกขอบคุณค่ะ แล้วก็กล่าวคำขอบคุณสิ่งดีๆเหล่านั้น หลังจากนั้นค่ะ ปฏิบัติการภารกิจประจำวันของเรา วันนี้ค่ะ ภารกิจลมหายใจมหัศจรรย์ที่เราหายใจเข้าไปเนาะหายใจเข้าออกอย่างน้อย 5 ครั้งค่ะ ขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีๆ เต็มไปด้วยความสำนึกรู้คุณ แล้วก็รู้สึกแล้วก็ทำภารกิจนี้อย่างน้อย 5 ช่วงเวลาในวันนี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ที่ลืมไม่ได้เลย แล้วก็จะจำได้ที่ทำกันทุกวันเนาะก็คือกำก้อนหินมหัศจรรย์ของเราค่ะ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆของเราตลอด 22 วันที่ผ่านมาเนาะแล้วนอนหลับไปอย่างมีความสุขเลยเดี๋ยวมาเจอกับความมหัศจรรย์ของวันพรุ่งนี้กันค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิต ถ้าเกิดอะไรขึ้นน้องก็คอมเมนต์มาเล่าให้หมิวฟัง แล้วก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย